ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำร้านขั้นเทพเติมเกม บริการเติมเกมที่ถูกกว่าซื้อภายในเกม ถ้าคุณเติม 8,000 UC คุณจะ save ตังค์ได้เกือบ 1,000 บาทเลยทีเดียว
เดือดๆเลยเกมนี้อุ้ยเป็นหัวเครื่องด้วย
ใครที่คิดจะเติมเกม อย่าลืมบริการเติมเกมขั้นเทพเติมเกมนะครับ
เกมนี้เป็นตาบอด สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับผม และคลิปนี้ก็อยู่กับแบบอีรันเกลนะครับ
ซีซั่นนี้ UR ขอลงแค่จิ๊กซอว์พอ
อีเวนต์อีรันเกล
ที่อื่นไม่ลง
โน
หลวงพี่ยังไม่นอนยังไม่จำวัดอีกเหรอหลวงพี่
โลปุริสตัมมาสารติสาสา
จำวัดได้แล้วนั่งสมาธินน
พุทโธภะคะวาสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากา
โอ้โห
โหหลวงพี่สวดหนักเลย
ปัสสิโก
ไปสิ
ปะนะยิโกปัจจ
ไม่ใช่
<laughs> หลวงพี่สวดหนักเลย
โตอิ
ทำวัดเย็นไปเนี่ยไม่ใช่ทำวัดดึกปะเนี่ย
โอ้ยแล้วสวดจบด้วยนะ เรียบร้อย
โยวิวัน
ต้องกรวดน้ำไปนะ
สัพพะโล
อันนี้จังหวะกรวดน้ำนะ
สตุมาเทภวันวันตลา
ทำวัดดึก
สุขีที
บิณฑบาตดึกเกิน
ภวันอภิวาจานาเสเลสนิจังโพธาปจายโนจัตตารโลธรรมวาทันติอายุโนตัส
ตกใจเพิ่งสึกนะอารมณ์แบบ
ส
สะโล
ทหารเป็นกฎ
าธุ
ติอายุวันโนสุขัง
กว่าจะสวดจบ
ไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ล้มตายไอ้เอ้ยขับผ่านไปผ่านมารถมันมีแต่โค้ง ไฟรถก็ไม่มี
ผมว่าอีกไม่นาน ร้านตาบาสเนี่ยแหละ <laughs>
ไปไหนก็ไปอย่ามาล้มในหน้าร้านผมก็พอ
เจิม เจิมเลยอะ
อาทิตย์ก่อนก็รถมาชนกันอยู่หน้าร้านอะไรก็ไม่รู้
เออ ดีนะไม่ด้อง ถ้าด้องนี่ เฮี้ยนเลยอะ
แล้วก็เมาเหล้า
I need a weapon.
แล้วก็มีคนแก่สองคนเมาเหล้าหรือเมายานี่แหละ มาทะเลาะกันอยู่หน้าร้าน
โอ้โหกะยังไงเนี่ย กะไม่เป็นเลยอะ
อ้าวมันมาลงฝั่งนี้เลย
จริงครับ
โอ้โหฝั่งนี้ไม่มีเลย ไปนัวฝั่งนู้นหมด
Help!
อ้าวไอ้ที่ไม่น็อก หลบตรง ซ้ายหลบขวา
รถนะเพื่อน เดี๋ยวผมชุบไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ได้ได้
น็อกหนึ่งข้างบนหน้าชุบกันอยู่เสร็จละ
อุ้ยเม็ดเดียวน็อกสองเลย
มันเต๋อตัวหนึ่งนะ ได้เลย
ครับ
โอ้ยหูหูหู
รีบตัดเลยตัวเนี้ยตัดด่วนเลย
แล้วหน้าผมเต็มเลยเพื่อน ช่วยนะ
เพื่อนข้ามไปดูแล้วเหรอ
ช่วยหน่อย แต่เพื่อนตอนนี้
อยู่ในบ้านเนาะ นอนหนึ่ง
โอ้
เหลือหนึ่ง
น็อกครับน็อก
โอ้ย
โอ้ย
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม <laughs> ลากไปโดน อ้าวพี่โดนแน่นอน เฮ้ยมันอยู่รอบขอบประตูขอบประตู
ถ้าผมอ้อมไปด้านหลัง สวยครับ
มันนอกไม้
มาอีกตัวว่ะ เอา
อ่า
เหี้ยโดน
โดนเรียบเลย
มาแล้ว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 
ตาย
ปีนหน้าต่างยิง เฮ้ยเหี้ยแม่งยิงยากจริง
เละหมดแล้วเพื่อนเสาอ่ะ
แม่งเป็นร่อง เนี่ยแม่งเสียเปรียบ
เฮ้ยสแนปมันซ้ำกูอีก
เอ้ยมันยังไงเนี่ยตรงนั้นน่ะเฮ้ย โอ้ เล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
ติดอะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้เหลี่ยมนี่แม่ง
เละหมดเลยเสาเมื่อกี้
หัวมันโผล่นิดนึงอ่ะ
แล้วเราแม่งเห็นแต่หัว
ไปไปอีเวนต์ใหญ่ปะ
ได้ครับได้
ใช่
โดดถึงไหม
ถึงเหรอ
ถึงนะถึงปะวะไม่ถึงหรอกหารถเดี๋ยวหน้าเว้น
วินนี่แหละ
งั้นเปิดแล้วอ่ะลงนี้ไปวะ ใช่ปะวะ
มีคนมานะ รถยังไม่ออก
คนเลย ไม่มีตัวนึง
มีสุดเต็มเลยอะ
น่าจะออกแล้ว
มันฟาร์มไปแล้ว
เหรอ
ออกไป <coughs> ออกไปแล้ว มันพูดไม่ออก บางคำเนี่ยติดอ่างปะเนี่ย
ดีที่ติดอ่าง แต่ติดอย่างอื่นนะพอ
อย่างเช่น
<laughs> อย่างเช่น หมี
หมีกระดูกหนัก
เออเชื่อว่าอีเวนต์นี้มีคนลง
ลงครับแต่ออกไปแล้ว
GOBOM เล่นอาร์คเหรอ
ยิงไม่โดนเลย
ไปดูอีเวนต์ใหญ่ดีกว่า
นั่นน่ะสิ
เบอร์สี่อยู่ไหน
ตกเพียบ
ครับครับครับ
มีรถมีรถขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมีตัวมีตัว
โอ้ยในรูก็มี ถ้า
เฮ้ยน่าจะออก
ใช่
แล้วก็
ชุบแล้ว
ถ้าเป็นเพื่อนน่าจะไปเสาชุบอะถ้าเป็นเพื่อน
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ตีนี้ ไปดูเสาชุบ
ไปแล้ว
ไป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 
ออกชุบแล้ว
Let's go to เสาชุบ
โอ้โหชนรถชนอะไรซากเท
ใครวะน่ะวิ่งอยู่นั่นน่ะเห็นวะน่ะคนนั่นนะ
อืม
<laughs> อุ้ยเสาชุบเต็มเลย
ไปไม่ถึงฝัน โอ้โห
เอาดิเอาดิเอามันดิ เจ็บนะ
ตัวเดียวเหรอ
เพื่อนมันน่าจะไปลงที่อื่นแล้วมั้ง
เห็นตัวเดียว
ให้บอกเต็ม
ไม่รู้ดิ เห็นบักกี้ไง
เพื่อนมันน่าจะลงชุบแล้ว
ก็เต็มไว้ก่อน
อืม เอ้ยรถคันนี้มันโดนชนกระเด็น มันเหมือนมันเบาจังมันกระดาษเลย
เพนกวิน ชนเขื่อน
อืม
โดนนิดเดียวปลิวเลยอะไม่กระเด็นใช้คำว่าปลิวเลยแหละ
ไม่ถึงอีเวนต์ใหญ่สักที
ถึงตอนนี้แหละ
โดนม้าถีบ <laughs> ยังไงเนี่ย ไปใกล้ม้าม้าถีบเฉยเลย
สรุปนี่บัตรเกิดมันมี
ใครอยู่กลางนั่นน่ะ
ถ้าสมมติเรา
มีคนมีคนมีคนขวาขวา
เราเก็บบัตรเกิดได้
เฮ้ยมีรถมาหาผมวะ
อย่างละใบใช่ไหมถ้าเรา ใช่ปะ เราเก็บบัตรเกิดได้เว้นละอันใช่ไหม
ไปซ้ายมี ว่ะ
ไปช่วยเพื่อนก่อนครับ
ยังไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
เหี้ยเต็มเลย
เพื่อนเจอศึกหนักอยู่
ไอ้เหี้ย เต็มตี้เลยเอ้ยแม่งอยู่ที่โล่งจ้ะ เลยนะเลย ปุ๊บ เด็กกูกลัวปุ๊บ
มีเสาเอ้ยมีบัตรเกิดนะตีนี่
หมดไหม
ตัวนู้นมีคน
Watch out!
เจ็บมากเจ็บมาก ปักปลาให้ผมหน่อย มีใครฟาร์มปลามายัง ไม่โดนครับ
เอา
เดี๋ยวหันข้างให้เลยนะหันข้างให้เลย
โอเค มันก็น่าจะไปช่วย
มันก็จะไปชุบเหมือนกันแหละ
มาละ
แม่งเอ้ย
มานะ
โอเคเพื่อนออกไปเลยไหม
อื้อหือ ไอ้เหี้ย กำลังจะวิ่งขึ้นไปยิงบอทมา ลูกเสานี้ก็ได้มาส้ม มาละขวา
ไม่ใช่ตีนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้เหี้ยบอท โอ้บอทมันผสมปนเปกันหมด
อืมโง่ไปหมด
เฮ้ยรถ
เอเคไมรถเหยียบ
ช่วย
ยังไงรถเนี่ย
Awesome.
โอ้ยของเพื่อนของเพื่อน
เอาดี M7 เลยเหรอ
I'm recalling a teammate.
เจ็บนะเจ็บนะ
Thanks.
Why would a polar bear rather stay in a picture frame than come out? So funny every time I see his head stuck outside.
ลองรถ เปิดรถกลับไปดีกว่า
เพื่อนเขาน่าจะไปเสาชุบนะ
เดี๋ยวที่หมด
เฮ้ยยิงไม่ทัน ทำไมเนี่ย มีรถมา
ศพเต็มเลย ไม่รู้มา
Help!
เจ็บทุกตัว
จอดในหน้า
นี่มันอีกปะเนี่ย
เจ๋งสิ โอ้โหนะ
อะไรอีกอะ
Help!
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยมันเยอะจังวะ
เรื่องคุมเหรอวะ
คนละตี้แล้วเนี่ย
ตรงนี้มี
Watch out!
ใช่ใช่ใช่
หายแล้วไงบินมาแล้ว
พี่ช่วยเพื่อนเลยพี่
เดินมาแล้วตัวหนึ่ง
Watch out!
หลังคา
โอเคแป๊บนึงออกปั๊มยา
สวย เก็บไม่ได้
ใกล้จะตายแล้ว
เหลือเบอร์สี่
เบอร์สี่อ่ะ
เออเดี๋ยวเราแป๊บนึง
ผมบินไปได้อยู่
ตายเข็ม
เป็นไรตรงเนี้ยกล่องเต็มเลย
มาจาก
ไอตัวนั้นน่าจะฉีกออกไปชุบเพื่อนแล้วมั้ง
ผมปักไม่โดนเพื่อนเหรอเมื่อกี้
ไปเล่นต่อเลย
แต่เห็นมันโดนนะ
เหี้ย เราไม่เบรกหรอกเพื่อน
ขี่มานี่รถ
Marked a location.
เมื่อกี้
ลืมบอก
ไปไหนละ โอเค โดนเม็ดเดียว
สองตัว จ่อไหม
อยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ครับขี่ไปไกลเลย ขี่ไปฝั่งโน้นอ่ะ
Marked a location.
มองอะไรขึ้นเต็มเลย ไม่หนักอะไรวะ
ในบ้านมี โอ้ยบอด
หายใจยัง <coughs> กล่องตรงนี้เต็มเลย อะไรเดี๋ยว
เออมันทำไมมากองกันอยู่ตรงเดียวอะแล้วดูคนอะคนหมดแล้วอะ มันจะมาแก้ไหมผมว่ามันต้องมาแหละเพราะของตรงนี้
ไม่รู้ ตัวนี้มี MG ด้วยนะตาบัด
ผมไม่ค่อยสันทัดปืนนี้เท่าไหร่เลย
สันทัดหน่อย ปืนโหดเลยนะ แต่ผมเล่น DPS ดีกว่าไง
เนาะ
ยิงไม่ทัน
เล่นไม้อะ
เอ้า
แถวในส่วนเป็น20ป่ะ
หืม เพื่อนเอาตังค์เหรอ ทิ้งไว้นั่นก็ได้
ไม่
ข้างหน้า
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้านี่ไง จ่อละ
ไม่ทัน
เนาะ
พี่เห็นสองตัวเนาะ
ครับ ตอนนี้วะ
There's an ambush. Play it safe.
อยู่เลย
ตกบ้านเจอ
<coughs> อยู่ในบ้าน บันไดชั้น3 ปะหรือบันไดชั้น2เห็นไปบันไดเมื่อกี้
ดักบันไดวะ
เฮ้ยบ้านนี้ก็มี โอ้โห
Help!
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เจ็บมากเบอร์3เจ็บมาก
บ้านนี้ก็มีนะ
เอาตาย
เสียบล้อรถอ่ะ GOBOM
จะอยู่บ้านห้องไหน
อย่าให้มันโดดออกมานะ
ตัวเดิมเลย เพอร์มาเบลนะ
ผู้หญิงนี่หว่าครับ
เหลือน่าจะตัวหนึ่ง
หายตัวนะ ใครแชทมาวะนะ
อยู่บ้านชุบดู
อะไรอยู่กลางน้ำเอาไอ้ดอก
แต่บ้านขี่รถเหรอ
โอ้งาม งาม
ไป
ใช่เดี๋ยวผมตามตูดมัน
ผมน่าจะตามตูดตาบาด
ไม่ผมจะเบา อันนี้ให้ ยกคันเร่งให้
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
อะไรมาครับ
เฮ้ย
ตัวสุดท้าย
รถใครเนี่ย
นี่
อ๋อ
ตัวสุดท้ายเหี้ยเกือบตาย โอ้โหเกาะรั่วเลย
ตาบาสไปหาก่อนก็ได้
อืม
ถ้าเจอคนก็ บอก
ได้
แต่หน่วงนะข้างหน้าน่ะ
ผมจะตะโกนเลยนะ
ดูอีเวนต์หน้า
เหมือนมีรถเข้าเว้นอ่ะ
ครับ
ใช่ป่าวะบิ๊กฟุตอ่ะ
ไปดู
ไม่มี
เฮ้ยบนเขาคุก บนเขาแหลมๆอะ เห็นเพนกวินอยู่เมื่อกี้ ตาบ้านเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วขับมาขับลงซ้ายไปละ GOBOM
เป็นขึ้น
มันจะขี่มาน่ะ
มีตาเลย
สวยสวยสวย
เฮ้ยเชี่ยตกเขา
เอาตายตาย รู้ว่า
โอ้ตัวบนรถนี้ยิงโคตรเจ็บ
100 นัดเต็มลำเลย
โหเต็มตี้เหรอ
เต็มเลยนะ
ห้าตัว
ยิงกันแล้วเหลือ4
ไม่กระตุกว่ะ
น่าจะอยู่ข้างหน้าเบอร์3ลงไม้ปะ
ตุกว่ะเพื่อน ลงไม้ด้วย
นี่ไงเต็มเลย โอ้ยอย่าลากผม
เนาะ
ออกข้างนอกออกข้างนอกด้านหลังด้านหลัง
มาละมาละ
สวยครับ
เออหมดเลย
ทำไมผมยิงไม่ตาย
ทำอะไรกันมา
โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมร้านเกม <coughs> แล้วก็อย่าลืมร้านเติมเกมขั้นเทพด้วยนะครับบริการไวถูกใจแน่นอนครับ
เราจะ
ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จะไม่ได้ยิง
บ๊ายบายครับ